เข้ามาในตลาดปากคลอง และวนซ้ายไปตามทาง เพราะตอนนี้เป้าหมายของเราคือจะไปตลาดน้ำวัดสะพาน ลูกระนาดจะค่อนข้างเยอะ เลยทำให้วิดีโอนี้ค่อนข้าง ลูกระนาด
หนึ่งลูกละน่าจะ ย้อน
ไปตามทางตลอด การถ่ายวิดีโอพยายาม หลบกล้องไม่ให้เห็น ไม่ให้เห็นเลขทะเบียนข้างหน้า มาตามทางจนถึงท้ายตลาด ถึงท้ายตลาดแล้วก็ เลี้ยวซ้ายออก เขาจะเขียนเลยเลี้ยวซ้ายไป เป็นทางออกไปถนนราชพฤกษ์สามร้อยเมตร แต่เราจะไม่ออก เพราะว่า จากท้ายตลาดเนี่ย ทางออกตรงนี้ เลี้ยวซ้ายไปราชพฤกษ์แต่เราจะเลี้ยวขวา โอ้วันนี้พอดีเจอดินแดงเยอะมากให้ถ่ายให้ดูหน่อยเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนหนัก ในนี้เรียกว่าซอยวัดกระโจมทอง
ออก ตัวได้
อันนี้ไปตามทาง
เรื่อย
ไม่กี่เมตร กระเทือนคอสะพานหน่อย
ไม่ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วผ่านหมู่บ้านอิ่มอัมพร ยังเป็นสวน ข้างขวายังเป็นสวน ข้างซ้าย
ไปแล้วพี่ว่าทำไม
เป็นบ้านที่อยู่อาศัยแต่ข้างขวานี่จะเป็นที่ดินเปล่าซึ่งกำลังทำเป็นสวนเพราะกลัวเรื่องภาษี ที่ดินเปล่า ถึงแล้วเห็นป้ายแดงๆเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยเขาเขียนว่าถนนวัดสะพานเพื่อไปตลาดน้ำวัดสะพานราชพฤกษ์ ใครจะมาแวะทำบุญอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะมาที่ตลาดน้ำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
ด้วย
ลูกหมาเยอะ จอดแล้วถึงแล้วค่ะ
วันนี้มาวัดไข้กัน
อ้าว ถึงตลาดน้ำวัดสะพานแล้วไม่เป็นไร
จอดหน้าแลนไปไหมไหม
อันนี้เป็นของที่ซื้อมาจากตลาดน้ำวัดสะพานเยอะ คือวันนี้พอดีฝนตกเมื่อคืน เราก็เลยซื้อได้ไม่กี่เจ้า แต่เราซื้อเหมามาเกือบทุกเจ้า อย่างอันเนี้ยก็คือ ป้าบิน กล่องละยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้ก็ห่อหมก เห็นไหมห่อหมกปลาช่อน ปลาจริงๆ แล้วก็อันนี้ซื้อขนมจีนพริกผัดเยอะ ขนมจีนน้ำยาเจ้านี้อร่อย อยู่ริมน้ำริมคลองเลย ชุดหนึ่งสี่สิบบาท แต่ถ้าซื้อแยกก็คือถุงละห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อืม ก็ซื้อมาเยอะเหมือนกัน แล้วเนี่ยอะไรนะ อ๋อ ผลไม้ เมื่อกี้ก็จะซื้อมังคุดสี่โลร้อย แต่ปรากฏว่าซื้อไม่ไหว เนื่องจากคนออกันเยอะเกินไป ขอชิมนะ อร่อยจ้า อร่อยจริงๆ ขากลับจากตลาดน้ำวัดสะพาน พอเลี้ยวขวาออกมาก็เจอถนนเส้นเดิม คือซอยวัดกระโจม เราสามารถกลับทางเดิมคือปากคลองตลาดหรือ นี่ทางเดิมคือ หรือจะกลับทางเส้นราชพฤกษ์ก็ได้ เพราะว่าจากปากทางที่เราออกมาจากปากคลองตลาดเมื่อกี้แป๊บหนึ่งเนี่ย ประมาณสามร้อยเมตร เราก็จะเจอถนนราชพฤกษ์สะพานเยอะหน่อย เพราะแถวนี้จะมีคลองเยอะ ย่านฝั่งธนเป็นอะไรที่คลองเยอะ นี่ด้านหน้าเห็นแล้วถนนราชพฤกษ์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าขามา มาทาง
ขับรถแล้ว
ถนนราชพฤกษ์ก็จะได้เหมือนกัน
แต่คนอยู่ตรงไหนเนาะคนสาทรนะคะ
อืม ปิดป้ายทะเบียน ก็นี่เลี้ยวออกมาเจอถนนราชพฤกษ์ ถ้าใครบางคนก็จะมาเส้นนี้ เพราะว่าเขามาจากด้านราชพฤกษ์เขาก็จะเลี้ยวเข้าตรงซอยวัดกระโจมกลับกันได้แล้วนะ แค่นี้นะจ๊ะ